เดี๋ยวฟังเสียงตัวนี้ก่อน สวัสดีครับ ผมได้ ป้ายแดงมาตัวหนึ่ง <laughs> หลุดเจอมาตัวหนึ่งนะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมให้ดูคร่าวๆก่อนเดี๋ยวฟังเสียงกันก่อน สวยนะ ตัวนี้มันเก่าเก่าแต่สวย เดี๋ยวผมให้สำหรับคนที่ลูกค้าเอาไปเล่นในวงเล่าดีกว่านะครับผมไม่เหมาะกับการเอาไปเก็บหรอก แต่จริงๆมันก็เก็บได้ ถ้าใครชอบแบบเก่าแล้วสวย ป้ายแดงนะบอกไว้ก่อน นี่ <laughs> เป็นรุ่นเก่านะครับผม กีตาร์พวก Yamaha มันจะมีป้ายแดง ป้ายส้ม ป้ายเขียว ป้ายดำ ป้ายเขียว ป้ายดำอ่ะเจอบ่อย ป้ายแดงอ่ะนานๆทีหลุดมา แล้วราคานี้ถือว่าเกินคุ้มเลย เดี๋ยวค่อยแจ้งราคาไป อ่ะฟังเสียงก่อน ถือว่าเสียงดีมาก เนี่ยใครชอบพวกกีตาร์ตระกูล Yamaha เสียง นุ่มๆหน่อยนะครับผม คือถ้าใครจะเล่นพวกตระกูล Yamaha แบบเสียงนุ่มๆหวานๆนะต้องเป็นรุ่นพวกนี้นะ อันนี้ผมแจ้งไว้ก่อนเลย กีตาร์พวกนี้เสียงมันจะแตกต่างกับพวกตระกูลป้ายส้มเยอะเลย ถ้าเป็นพวกตระกูลป้ายส้มอ่ะมันจะเป็นพวกเสียงใส ถ้าใครที่ไม่ชอบเสียงใสโดดหันมาเล่นพวก ตระกูลป้ายแดงป้ายเขียวป้ายดำนะครับผมมันเนื้อเสียงมันค่อนข้างที่จะละมุนละมุนอุ่นๆอยู่ มันขึ้นอยู่ที่สายด้วยนะ ผมแนะนำให้เอาไปเปลี่ยนสายใหม่นะครับผม หรือว่าใครยังไม่มีงบก็ใช้สายเดิมไปก่อนสายเดิมก็โอเค ผมเปลี่ยนมาให้ก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับผม โอ้แจ๋วเสียงดีใครชอบเก่าๆนะ ย้ำนะถ้าใครชอบเก่าๆต้องตัวนี้เลยเก่าแล้วต้องสวยด้วยนะครับผมไม่ใช่ว่าเก่าแล้วเละเทะไม่ใช่นะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมไล่ดูเลยไล่จากหัวก่อนละกันนะครับผม นี่ป้ายแดงหัวจะเป็นแบบนี้นะครับส่วนลูกบิดเขาน่าจะเปลี่ยนมาเจ้าเก่าน่าจะเปลี่ยนมาแต่ราคานี้ได้ไปเดี๋ยวค่อยไปหาลูกบิดสวยๆมาใส่แล้วกันนะครับผม โอเค ข้อขันได้ปกติทุกอย่างเลยสวยนะตัวนี้สวยเก่าแต่สวยด้านหลังก็ไม่ค่อยมีอะไรมากนะครับผมสวยเลยนะครับก็อาจจะเป็นพวกเล็กๆน้อยๆลูกค้าค่อยเอาไปขัดอีกทีนะครับผม ตรงนี้นะพวกนี้มันน่าจะเป็นคราบนะครับผม อันนี้อ๋อคราบมันเป็นคราบแล้วก็จะมีริ้วรอยตรงนี้หลักๆนะครับผมนิดๆหน่อยๆนะ ไม่น่าเกลียดครับไม่น่าเกลียดเลยข้างหลังก็จะเป็นอุ้ยลายไม้สวยนะครับผมก็ผมแนะนำให้เอาไปขัดใหม่น้ำจริงๆผมอยากจะขัดให้มากเลยแต่น้ำยาผมหมดไอตัวเครื่องขัดผมอะไอ หัวมันหมดนะครับผมเอาไปขัดเงาวาบเลยนะครับผม แล้วก็ตรงนี้ เนี่ยนะตามนี้ค่อยๆดูไปนะครับผมเนี่ยค่อยๆดูไปอาจจะมีริ้วรอยบ้างแต่ก็ไม่น่าเกลียดครับโดยรวมแล้วสวยอยู่นะครับผม เนี่ยตรงนี้ด้วยนะครับผม มันเหมือนติดคราบหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะตามนี้แหละลูกค้าก็ดูไปแล้วกันนะครับโอเคโดยรวมแล้วสวยข้างหน้าสวยเลยไม้เข้มตัวนี้ไม้เข้มมากนะครับผมตัวจริงเข้มกว่าในคลิปอีกนะครับผมเนี่ยประมาณนี้ ก็อาจจะมีบ้าง นะครับผมตาม อายุการใช้งานของกีตาร์นะครับผมมันจะช้ำๆตรงนี้เล็กน้อยเห็นไหมเนี่ยอย่างแบบเนี้ย มันก็ตาม ไม้ โอ้ยกีตาร์นี้หลายปีนะลองไป search หาดู FG 110 ป้ายแดงนะครับผมกีตาร์หลายปีแล้วตัวนี้ แล้วก็ส่วน pickguard ตรง pickguard อ่ะมันจะเพเยอเห็นไหมไม่ใช่บิดนะอันนี้คือ pickguard เนี่ยตรงเนี้ย มันจะเพเยอเหมือนว่าเจ้าของเก่าเขาหากาวอะไรมาแปะหรือเปล่ามันก็แต่อย่าไปซีเรียสอันนี้ผมให้สำหรับคนที่เอาไปเล่นในวงเล่านะครับผมหรือว่าจะซื้อให้ลูกสาวลูกชายเอาไปฝึกเรียนโอ้ยได้ป้ายแดงไปเล่นก็ถือว่าคุ้มเลยนะ <laughs> กีตาร์ยามาฮ่ามีหลายป้ายที่เขาเล่นกันลองศึกษาดูนะครับผม เสียงดีมาก รุ่นนี้สภาพสวยๆมีเกือบหมื่นนะบอกไว้ก่อน 6-7 พัน 7,000 กว่าแล้วตอนนี้ 7-8 แล้วขึ้น 7-8 แล้วนะครับผมประมาณ 7-8 พันกว่านะครับผมถ้าเป็นสภาพสวยนะตัวนี้ก็สภาพก็ไม่ถือว่าแย่มากก็โอเคเอามาแบ่งปันกันเล่นตัวนี้ผมให้ไปในราคาอยู่ที่ 3,700 นะครับผมป้ายแดงย้ำเลยนะครับผม FG 110 Made in Japan นะครับผมราคาอยู่ที่ 3,700 ใครพร้อมสนใจทักแชทปิดได้เลยถ้าเจอในเพจในกลุ่มทักแชทส่วนตัวได้เลยถ้าเจอใน YouTube แอดไลน์เข้ามาได้เลยนะครับผมฝากด้วยครับผม FG 110 Japan นะครับผม โอเค ฝากด้วยครับ ขอบคุณมากครับ